สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา Music
พวกเรา Music ผมแทนนะครับ อดีตนักร้องนำ Ultra Chuadz
โบนะคะ เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ The Winner Is Season 2 ที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นคุณครูสอนร้องเพลง เป็นนักร้องไกด์ให้กับศิลปินหลายๆ คน และก็คอรัสค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเด็กบันดาลใจนะครับ ถ้าเราแยกกันตรงๆตัวเลยก็คือเด็กกับแรงบันดาลใจนั่นเอง เด็กที่มีแรงบันดาลใจไปสู่สังคมไปสู่ผู้ใหญ่ในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ในความหมายของโบนะคะ เด็กบันดาลใจเนี่ยก็คือเด็ก ที่มีแรงบันดาลใจและที่สร้างแรงบันดาลใจ เพราะว่าในวัยเด็กเราเนี่ยเปรียบเสมือนผ้าขาวยังไม่ถูกปรุงแต่งใดๆ เรายังมีความคิดความฝัน มีความกล้าที่จะทำอะไรที่เราต้องการ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไปก็คือความยอมรับ บางทีผู้ใหญ่ก็อาจจะมองข้ามในเรื่องความฝันของเด็กๆไป บางทีเราก็ควรจะให้โอกาส
เพราะจริงๆแล้วความฝันของเด็กทุกคนนะครับเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะ
อืม
ไม่มีหรอกที่เด็กจะมาคิดทำลายล้างอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดสิ่งนั้นเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ เด็กคิดเป็นแค่มุมเดียวครับ และเป็นมุมที่ดี ก็เลยอยากให้ย้อนกลับไปดูความคิดของเด็กๆ ย้อนกลับไปดูแรงบันดาลใจของเด็กๆ และทำแรงบันดาลใจนั้นให้เป็นแรงบันดาลใจของเราเอง แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างคืนสู่สังคมบ้าง
พวกเรานะคะ จึงอยากสนับสนุนให้ร่วมกันให้ความสนใจกับโครงการเด็กบันดาลใจ
บันดาลใจ
นะคะ
ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ เราก็จะมีมหกรรมเด็กบันดาลใจที่ Airport Link มักกะสันนะครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ชวนกันไปดูงานนี้ว่าเด็กเขาคิดอะไรกันบ้าง อยากจะพูดอะไรกับเรา
และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข่าวสารเด็กบันดาลใจนะคะ ก็คือ Facebook และพิมพ์คำว่าเด็กบันดาลใจลงไปนะคะ ตามนั้นค่ะ